สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 8 ของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 แล้วนะ แนวทางนะคะก็จะเป็นทางของเลขเด่นหลัก 10 ล่างแอดหนูน้ำทิพย์ นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะ แนวทางของสารพักใจ แนวทางของเลขวิ่งแอดส้มเปรี้ยว แนวทางพลังเต่าหับ แนวทางชุด 2 ตัวล่างแอดไม่ซานแล้วก็แนวทางของเลขดับหลักร้อยแอดอินทรเทวนครนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่ในทางของเลขเด่นหลัก 10 ล่างสูตรใหม่ของหนูน้ำค่ะ หรือหนูน้ำฝนทิพย์นะคะ สำหรับงวดนี้ให้มาคือ 4 7 9 นะคะ 4 7 9งวดนี้นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่า อันนี้ย้ำนะคะว่าเป็นสูตรใหม่นะ ถ้าใครนะคะที่รอแอดลงให้งวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะคะ งวดนี้มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ สารพักใจนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะ แอดได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นในตารางนะคะเมื่อแล้วเข้าไหม เข้าตัวไหนบ้าง ต้องบอกว่าเข้า 5 ตัวเลยใช่ไหมนี่ เข้า 4 2 2 ตัวล่างตรงๆ ใช่ไหมคะ และถ้าใครนะคะที่จับตัวนี้เลย เห็นไหม 359 เห็นไหมคะ ก็จะได้ 3 ตัวบน ใช่ไหม สำหรับในงวดนี้นะคะ แอดได้มานะในตารางนะคะ ก็จะมี 5 6 1 2 7 9 8 นะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าสามารถจับ 3 ตัวจับ 2 ตัวด้วยและมาได้ทั้งบนล่างนะคะ ท่านที่รอหรือว่าตามหาแอดลงให้นะคะ และเจ้านี้แอดลงให้ประจำด้วยนะคะ ท่านที่ชอบก็จัดไปนะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางฉบับที่ 2 ซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะงวดที่แล้วนั้น ให้มาเข้าไหมอ่ะต้องบอกว่าเข้าที่เป็นแนวทางเลขวิ่ง 5 บน ใช่ไหม เพราะว่า 5 นั้นนะคะอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะสำหรับในงวดนี้ แนวทางของสารพักใจให้มานะคะ ให้ เด่น บนที่ 5 กับ 6 แล้วก็ให้ เด่นล่างที่ 7 กับ 8 นั่นเองหรือวิ่งบนล่างนั่นเองเนาะแล้วก็ ให้แนวทางเลขเบิ้ลมาด้วยนะ 5 5 6 6 7 7 8 8 นะงวดนี้จะเข้า อีกหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะแนวทางของสารพักใจทั้ง2ฉบับนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางของเลขวิ่งแอดส้มเปรี้ยวซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะคะงวดที่เราให้มาเข้าไหม เข้าที่เป็นแนวทางเลขวิ่ง 9 ใช่ไหมคะ 9 นั้นนะคะอยู่ที่หลัก 10 บนนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดส้มเปรี้ยวให้มาหรือแอดบีให้มาคือเลขวิ่งบนล่างที่ 5 กับ 7 นะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของพลังเต่าหับนะคะงวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าเข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเด่น 3 ใช่ไหม 3 อยู่ที่หลัก หน่วยบนนะคะในงวดนี้นะ พลังเต่าหับให้มาแนวทางเด่นที่ 7 กับ 9 นะคะ เด่น 7 5 2 ตัวมาก็จะมี 7 4 7 1 0 7 และ 8 7 นะ ส่วนเด่น 9 นะ ให้ 2 ตัวมาก็จะมี 9 2 9 3 5 9 แล้วก็ 6 9 นะคะ งวดนี้จะเข้าในทางเลขเด่นหรือจะ2ตัวด้วยก็ลุ้นกันนะ พลังเต่าหับ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายซึ่งเป็นชุด 2 ตัวล่างนะคะงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะคะ สำหรับในงวดนี้แคปหน้าจอไป แคปหน้าจอไปนะคะเดี๋ยวจะขยายให้ดูแป๊บนึง อันนี้เป็นชุด2ตัวล่างของแอดดังเม็ดทรายนะ นี่ แคปไปนะคะงวดนี้ ที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะ ก็เลยไม่เอามาเปรียบเทียบนะคะแต่ว่าก็อยู่ในฉบับเดียวกันแหละ แคปหน้าจอไปนะคะงวดนี้ชุด2ตัวล่างของแอดแอมไม่ไซนะคะ2ตัวล่างแอดแอมไม่ไซนะคะย้ำนะ2ตัวล่างนะคะ แคปหรือยัง ถ้าแคปแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่า ต่อไปนะคะก็ปิดท้ายที่ทางเลขดับหลักร้อย แอดอินคอนเทวนครในงวดที่แล้วนั้นผ่านไหม อ่ะผ่านนะคะผ่านทั้ง2ตัวเลยทั้งเลข3แล้วก็เลข4เลยใช่ไหมคะเพราะว่าเลข5เป็นหลักร้อยบนงวดที่แล้วเนาะ สำหรับในงวดนี้นะแอดทอนบอกว่าให้ดับหลักร้อยอยู่ที่8กับ3อ่ะก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่8ของงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567แล้วนะคะ แล้ววันนี้ลงให้ 4 EP นะคือ5 6 7 8ลงให้ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ค่ะท่านใดนะคะที่ดูแลชอบอาจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ